สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 28 นะคะ สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะ พี่น้องค่ะเนาะถึงเวลาจะสิ้นเดือนแล้ว ถึงเวลาที่จะลุ้นโชคกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ดูว่า มีโอกาสที่จะมีโชคหรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องคะใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวชัดเจน ก็ทัก ID ไลน์เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะเช่าบูชาธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับเนาะเพื่อที่จะไปขอพรเลขตัวเลขนะคะนำโชคกันนะคะทำบุญร่วมกัน19แท่ง199 บาทส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะ นะคะธูปมีจำนวนจำกัดนะคะ พี่น้องเนาะยังไงแล้วก็ทัก ID ไลน์ค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์มีความรู้สึกว่าฝืดเงินขี้เหนียวเงินขึ้นหรือเปล่านะแต่สี่เหรียญนั้นก็ไม่ได้แย่เนาะมีความรู้สึกว่ารู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนแล้วประมาณนั้นนะคะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ก็อาจจะมีโอกาสเดินทางเนาะในวันพรุ่งนี้ เดินทางก็อาจจะไปทำบุญนะคะไปในลักษณะของการทำบุญหรือแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไปหาหมอตามหมอนัดก็ได้ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์ดีเยี่ยมนะคะความหมายก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันหนักหนาสากรรจ์น่ะพี่น้องวันอาทิตย์ก็เริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีทุกเรื่องแล้วอ่ะณขณะนี้นะคะ สิ่งที่ได้ทำเอาไว้เนี่ยก็จะเห็นผลทีละอย่างแล้ว ความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้นนะคะนิ่งขึ้นเย็นขึ้นนะคะไม่ดิ้นรนไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่แล้วคือพี่น้องวันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาค่อนข้างเชื่อดีดีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะรับคำทำนายด้วยก็แล้วกัน เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 5 1 7 4 5 1 7ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่าไงคะพี่น้องวันจันทร์ก็มีโอกาสที่จะเริ่มงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อย่างนี้ได้ด้วยนะแปดไม้เท้าหรือคิดที่จะ ขยับขยายในส่วนของกิจการเนี่ยก็มีโอกาสสำเร็จแต่เราต้องเหนื่อยและเราต้องลุยๆนะคะเพราะเจ็ดไม้เท้าขึ้นคู่ด้วย แล้วก็ยังไงแล้วก็ยังมีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการขยับขยายในกิจการในงานของเรา ให้ นะคะพระสังฆราชชี้แนวทางมาบอกว่าเราควรที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้เยอะๆนะคะเราก็จะได้นะคะลื่นไหลในสิ่งที่เราทำนั่นเองแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนที่อยู่นะคะหรือเลื่อนตำแหน่งงานหรือปรับอะไรที่ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นทุกเรื่องล่ะสำหรับเทมเรนนะคะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจที่จะ มีการนะคะทำอะไรที่เป็นเรื่องเดิมๆอ่ะแต่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 8 7 514 87514 ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารเซ็งเรื่องอะไรคะมีความรู้สึกว่าเซ็งแล้วก็เบื่อนะคะ เซ็งเบื่อไม่อยากที่จะรับความช่วยเหลือจากใครประมาณนั้นนะแต่สิ่งที่ดีนะคะพี่น้องขาก็คือเรื่องเงินนะคะยังไงแล้วดีในเรื่องของบริวารอยู่ยังคงมีคนช่วยเหลือยังมีคน support หรือการเงินที่ดีขึ้น นะคะควบคุมเงินได้แล้วและในวันพรุ่งนี้ก็อาจที่จะมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดี มีการเซ็นสัญญาหรือมีข้อกฎหมายเข้ามาแต่ได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีไม่ว่าพี่น้องวันอังคารจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ในไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้แก้ไขปัญหาได้ นะด้วยปฏิภาณไหวพริบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะแล้วก็ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่และก็สำเร็จกิจหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะอย่าเซ็งนะลุกขึ้นมาค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 4418 4418 ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน The Sun มาแล้วค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดวงเปิดสุดนะคะเปิดในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวบริวารดีเยี่ยมเปิดในเรื่องของการเงินเงินทุน เปิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์สติปัญญา นะพี่น้องขา ลางสังหรณ์แม่นๆเปิดเรื่องความรักความสัมพันธ์เปิดทุกเรื่องสาธุรับคำทำนายไม่รู้จะทำนายแบบไหนดีมากเลยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะดีๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าดีๆเนาะมีความรู้สึกว่าดีเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะ ใครที่คิดที่จะเปิดกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวทำได้เลยนะหุ้นส่วนที่เป็นครอบครัวบุตรหลานคนรักเนี่ยนะคะพี่น้องจ๋า รวมถึงว่ามีนายทุนมีเงินทุนนะคะพร้อมแน่นอน เลขนำโชคมาจากไหน เลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1942 1942ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนก็ดีค่ะให้ตัวตนขึ้นอัศวินถ้วยนะคะค่อยๆประคับประคองค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินค่อยๆคลืบคลานแต่ดีมั่นคงเรื่องของการงานก็ดีเยี่ยมนะคะมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์งานเข้า มีงานใหม่ๆเข้ามายังคงมีไฟมีพลังอยู่มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานกิจการนะคะแต่ว่าขยับขยายอย่างมีระเบียบแบบแผนว่าอย่างนั้นแล้วก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะครูบาอาจารย์เข้าข้างช่วยเหลือพี่น้องวันพุธนะคะพี่น้องวันพุธ กลางคืนเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ดีๆนะคะในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข41 49 41 49ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า ตัวต้นดาบสวมมงกุฎ นะจิ๊บจิ๊บนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ฉันสู้ ฉันจะจัดการมันได้ฉันจะชนะทุกเรื่องแล้วก็เป็นไปแบบนั้นจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางนะคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จ และพี่น้องวันพฤหัสบดีก็มองโลกในแง่ดีเนาะพร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่แล้วก็อาจที่จะเดินทางนะคะไปพักผ่อนด้วยในตัวไปหาลูกค้านะ มองโลกในแง่ดีขึ้นคือพี่น้องวันพฤหัสบดี สิ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องของอารมณ์ในวันพรุ่งนี้อารมณ์อย่าร้อนนะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะพี่น้องคะจะทำให้เราเสียการได้ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1701 1701ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างจ้ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละฉลองกันเป็นทีมนะคะฉลองกันเป็นทีมนะทำยอดขายถึงนะคะหรือฉลองมงคลสมรสเปิดร้านใหม่หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะพี่น้องจ๋านี่แต่สิ่งที่เราต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพล่ะนะคะเรื่องของสุขภาพเนาะใครที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียเขาบอกว่าควรที่จะพักผ่อนพักร่างให้เต็มที่เนาะปวดกระดูกปวดเมื่อยนะคะพักเดี๋ยวก็หายสิ่งที่จะเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือความกังวลหมกมุ่นครุ่นคิดคิดย้อนหลังคิดถึงอนาคตคิดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิด มันก็ไม่ได้เป็นการดีว่าอย่างนั้นนะขึ้นเดอะมูนนะคะ มีความรู้สึกว่าคิดไปคิดมาแล้วก็จิตตกนี่ประมาณนั้นเพราะนั้นปรับที่ตัวเองเป็นหลักการไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะพี่น้องวันศุกร์ขาว่าอย่างนั้น เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข3 4 6 1 8 3 4 6 1 8ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์บอกว่ายังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงกำกับดูแลทั้งงานกิจการและบริวารเป็นอย่างดี นะคะควบคุมได้แต่สิ่งที่เป็นกังวลก็คือเรื่องของภาระในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของการเงินมีความรู้สึกว่าจะสิ้นเดือนน่ะแต่เงินไม่พอเพียงอ่ะนะคะเงินไม่พอเพียงเงินไม่พอจ่ายว่าอย่างนั้นน่ะ นะคะแต่ยังไงแล้วในเรื่องของการเงินก็ยังแก้ปัญหาได้อยู่นะ ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่ยังผ่านไปได้นะเรื่องของการเงินน่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ใช่แต่พี่น้องวันเสาร์นะ มันก็เกิดกับทุกๆคนได้เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการเข้านะคะใจเย็นๆร่มๆนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพ นะใครที่เป็นความดันไขมันหัวใจ ระมัดระวังจะกำเริบนะ ว่าอย่างนั้นน่ะ ปวดใจอย่างนี้ ระวังบริวารด้วยอกหักผิดหวังนะคะ หรือนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังจึ๊กๆนี่อย่างนี้ ระวังเรื่องของหุ้นส่วน ใครคิดจะหุ้นส่วนกับใครอย่างไรในวันพรุ่งนี้ตรองให้ดี ดูดีๆนะคะ ไม่งั้นเราจะโดนเอาเปรียบนั่นเอง หรือไม่ก็เราโดนหักหลังนะ เพราะฉะนั้นสามดาบเนี่ยอยู่ที่เราทั้งหมดนะคะ เราจะต้องระมัดระวังเอาเองนะคะ พี่น้องวันเสาร์จ๋า ส่วนเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวจ้ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 4563 4563 ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง ในวันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆจ้ะ สวัสดีค่ะ